ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรย้ายเคลื่อนข้ามราศีนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษไปจนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับมิถุนายนนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยไม่ได้ย้ายไปดวงเดียวย้ายไปอยู่ดวงเดียวนะครับก็ยังโคจรทำมุมกับดาวต่างๆซึ่งมีผลต่อการทำนายทั้งหมดนะครับดาวพระศุกร์ไปร่วมดาวมฤตยูร่วมกับดาวราหูร่วมกับดาวพุธแล้วก็จตุโกณกับดาวเสาร์มีดาวอาทิตย์นำหน้าดาวอังคารนำหลังนะครับอยู่ข้างหลังขนาบหลังนะครับนะอิทธิพลของดวงดาวชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับช่วงนี้จะมีเรื่องให้ใจร้อนมีเรื่องให้ร้อนรนมีเรื่องให้จุกจิกทางจิตมีเรื่องให้ฉุนเฉียวง่าย นะต้องระวังอารมณ์ให้ดีบางท่านจะได้ไปที่พึงพอใจทางจิตนะครับไปธรรมชาติเป็นร้าน ที่พึงพอใจร้านอาหารหรือว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องทำเลย จะต้องมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นที่อยากจะทำเลยอยากทำอะไรทำเลยนะครับเป็นช่วงที่มีโปรเจกต์ใหม่มีโครงการใหม่มีไอเดียสร้างสรรค์เพื่อจะพัฒนาตัวเองนะครับบางท่านจะไปต่างประเทศนะครับบางท่านจะไปทางไกลไปที่ที่ธรรมชาติแปลว่าจะได้ไปที่เก่าที่เคยไปมาแล้วที่มีสัญญาทางจิตทางใจนะครับที่เอาใจไปผูกพันนะครับมันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับอาจจะแปลว่ามีเป็นช่วงที่คุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้รับของมีค่าทางจิตใจสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีระวัง สัตว์มีพิษเข้าบ้านหรือว่ามันจะวังแปลว่าฝันเห็นผีฝันเห็นพญานาคฝันเห็น สิ่งแปลกๆนะครับเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ท่านใดที่มีบุตรบริวารก็ช่วงนี้บุตรบริวารจะเจ็บป่วยหรือมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของลูกของหลานของเด็กบุตรบริวารหรือมีบุตรบริวารบางคนนำความจุกจิกใจมาให้หรือบางท่านจะมี มีเรื่องจุกจิกใจมีเรื่องเสียเงินกับบุตรบริวารหรือว่าแปลว่า ในช่วงนี้ บุตรบริวารที่ดีๆเนี่ยนะครับมีอะไรก็ยังแนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับในความสัมพันธ์นะครับบางท่านค้าขายก็จะมีเรื่องจุกจิกกับลูกค้าเลยนะนะครับในบางครั้งเนี่ยนะครับในดวงดาวเนี่ยแต่ว่าในดวงเนี่ยในด้านของการเงินนะครับการเงินคุณในช่วงจังหวะนี้นะครับรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะครับบางท่านจะจ่ายไปกับคนใกล้ตัวจ่ายไปกับสุขภาพจ่ายไปกับหนี้สินเก่าๆหรือว่าเป็นช่วงที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมามีสิ่งมาริดรอนทรัพย์นะครับแต่ว่าในดวงชะตาเนี่ย มันเป็นช่วงดวงชะตาที่จะต้องได้เงินเพิ่มนะครับหรือมีโอกาสที่ดีทางการเงินบางท่านได้เงินเก่านะครับท่านใดที่มีเงินรายได้ต่างประเทศเป็นไปในทางที่ดีนะครับนะคุณจะมีการเดินทางไกลการจรลีไปไกลถิ่นนะบางท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับดวงตาระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์นะครับอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับชาวพิจิกในช่วงนี้นะครับแต่มีอะไรก็เจอหมอดีรักษาได้ยาดีนะครับระวังนะในดวงเนี่ยถ้ามีงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือมีโปรเจกต์ร่วมกับใครเนี่ยช่วงนี้ระวังการขัดแย้งมีปากเสียงได้ง่ายด้วยนะครับจะต้องระวังนิติกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคู่อ่ะมันแปลว่า คู่ครองจะเจ็บป่วย หุ้นส่วนจะมีปัญหานะครับหรือจะเกิดคู่ความคู่กรณีคู่ขัดแย้งเป็นคดีความกันนะครับระวังเอกสารบางอย่างที่เซ็นมันได้เซ็นใหม่หรือมันผิดพลาดมันมีปัญหามาสู่คุณ บางท่านจะได้ลาภนะถ้ามีคดีความคุณก็จะเกิดลาภเช่นมีคนมาช่วยนะครับหรือมีทางออกนะครับนะก็เกิดขึ้นได้เลขบ้านเลขรถให้โชคหรือมันจะแปลว่า เลขเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงให้โชคก็ได้นะครับระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนะนะครับบางคนจะนำความจุกจิกใจจะมีอะไรก็เคลียร์ได้แหละนะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงานนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะมีวิถีจิตใจมุ่งมั่นไปกับการสร้างงานสร้างกิจกรรมสร้างโปรเจกต์นะครับอาจจะแปลว่าคุณจะได้เสพความรู้เสพข่าวสารเสพองค์ความรู้ใหม่ นะครับคุณจะมีการพัฒนาทางด้านองค์ความรู้บางอย่างนะครับได้การศึกษาระยะสั้นๆนะครับเป็น คลิปเป็น หนังสือหรือเป็นอะไรต่างๆก็ตามนะแต่ว่ามีโอกาสในการศึกษาระยะสั้นๆหรือว่ามีโอกาสในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วย จะมีดวงชะตาที่ดวงดาวเนี่ยมันยังแปลอย่างหนึ่งว่า จะได้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงดาวในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ท่านใดทำงานต่างประเทศหรือท่านใดติดต่อทางไกลเรื่องงานหรือทำงานด้านสุขภาพต่างๆจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะครับท่านใดที่รอการเปลี่ยนงานหรือสิ้นสุดกิจกรรมเปลี่ยนกระบวนการทำงานในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดสิ่งที่ดีนะครับเปลี่ยนขั้นตอนนะครับเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานนะครับเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันก็เกิดสิ่งที่ดีแต่ไอเดียต่างๆในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆก็เกิดสิ่งที่ดีนะครับการเงินบางท่านเนี่ยในดวงดาวเนี่ยการเงินเนี่ย สิ่งสิทธิ์ให้คุณในเรื่องของการเงินแน่นอนในช่วงจังหวะนี้นะครับนะแต่ว่าระวังนะ ในดวงดาวเนี่ย นะระวังเรื่องรายจ่ายก็แล้วกันนะครับบางท่านจะเสียเงินไปกับคดีความหรือการเจ็บป่วยของตัวเราหรือคนใกล้ตัวได้ที่เห็นข้างๆผมนี้นะครับนะคือยันโบราณนะครับเป็นยันเฉพาะบุคคลเขียนจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากอันนี้กำลังจะส่งให้เขาพอดีนะครับก็เลยเอามาให้ชมนะอัดคลิปให้ชมนะครับนะก็คือเป็นยันโบราณทั้งหมดนะครับยันที่อยู่ในนี้นะครับอำนาจพุทธคุณ เสริมทุกด้านเป็นสายพุทธคุณนะครับอักขระทุกด้านเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาทั้งหมดจริงๆยันโบราณนะถ้าสายพุทธคุณมันจะอักขระต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะนะครับแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาจะเป็นสายไสยศาสตร์นะครับไม่ใช่สายพุทธคุณนะครับฉะนั้นเราเราจะน้อมนำพุทธคุณนะครับเราต้องใช้สายพุทธคุณเป็นยันที่ต้องใช้ฤกษ์ในการเขียนยันด้วยนะครับการเขียนยันถึงจะขลังเวลาสร้างหลักเมืองอะไรต่างๆนะครับนะยันเนี้ยเสริมทุกด้านนะครับเพราะมีเก้ามหายันนะก็จะเสริมแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นมหาลาภนะครับโชคลาภนะครับการค้าขายนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกันคุณไสยนะครับแม้กระทั่งเสริมลาภยศชื่อเสียงเกียรติยศนะครับนะเสริมสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นนะครับนะที่คุณมองไม่เห็นเพราะเป็นอำนาจพุทธคุณล้วนๆในยันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะเสริมความรัก การงานการเงินทุกด้านนะครับจะยกตัวอย่างยันให้นะครับในนี้มีทั้งหมดเก้ายัน ซึ่งก่อนที่จะเขียนยันเราจะหาฤกษ์ที่ดีในการบรรจุดวงของเราจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเราก็เขียนดวงก่อนนะครับ นะข้างในเนี่ยเป็นตัวแทนของบุญและกรรมเรานะครับเพื่อมาปรับดวงปรับบุญปรับกรรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสมผุดดาวขณะเกิดซึ่งจะไม่เหมือนกันนะลัคนากี่องศาที่กี่องศาจันทร์กี่องศาไปจนถึงมฤตยูกี่องศานะครับองศาดาวจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตวาสนาที่มันแตกต่างกันจะสามารถดูได้ลึกว่าพฤหัสคุณเป็นเกษตรแท้หรือไม่ นะครับบางทีดาวเกษตรก็จริงอยู่ในเรือนการเงินแต่ทำไมเงินไม่ดีมันอยู่ที่องศาดาวนะครับนะมันไม่ได้อยู่ตรงนวางเอ้ยอยู่ตรงมาตรฐานราศีตรงนั้นนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักอินทพาธบาทจันทร์เป็นการโคจรของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ขณะเกิดนะครับดูวาสนาความเป็นไปความไพบูลย์เกียรติยศชื่อเสียงตลอดจนความเป็นอยู่ตลอดชีวิตของเจ้าชะตาโหรโบราณเขาจะใช้ตรงนี้ที่เอามาเพราะว่าเอายันมาอุ้มดวงนะครับ นะเอากรรมมาวางไว้นะครับเป็นอุปทานนะครับนะเอายันมา เขียนล้อมรอบนะครับดวงชะตาเราทั้งหมดนะครับนะอย่างยันนะจะยกตัวอย่างตรงนี้คือจะมียันนะโมพุทธายะนะครับเป็นยันที่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่จะมาเกิดในภัทรกัปนะครับนะโมพุทธายะนี่ก็คือ ถ้ารวมกันจากกำลังของธาตุนะโมพุทธายะจะได้ห้าสิบหกนะครับซึ่งเป็นกำลังที่ดีมากนะครับแล้วก็ เป็นอิสวาสุเป็นหัวใจพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นแก้วสามดวงนะครับที่คอยปกปักรักษาจะมีมาอาอุมาอาอุก็จะอยู่ตรงตัวพระทั้งหมด นะครับการลงยันมีการใช้สูตรการลงนะใช้เลิกในการลงไม่ใช่การวาดอย่างเดียวนะครับนะก็จะมีสูตรโบราณลงนะครับการลงยันนชาลิติเป็นยังไงนามาพัทธะเป็นยังไงมาอาอุเป็นยังไงนะครับนะก็ยันมาอาอุเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะบางครั้งเขาก็บอกว่ามาจากมามหาจาก พระมหากัสสปะนะครับอะมาจากพระอานนท์อุมาจากพระอุปาลีอย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้สังคายนาพระธรรมวินัยนะครับและหรือ แล้วแต่นะครับบางครั้งก็จะมาจากพระศิวะนะครับอะเนี่ย อุมาจากพระวิษณุ มะย่อมาจากพระพรหมนะครับซึ่งเป็นพระผู้สร้างผู้รักษาแล้วก็ผู้ทำลายนะครับซึ่งดีมากความหมายดีไม่ว่าจะมาจากไหนตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจโพชฌงค์นะครับนะล้อมรอบปกปักรักษาให้ห่างภัย จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นธรรมโอสถที่พระพุทธองค์สวดบูชาสวดให้กับพระโมคคัลลานะที่อาพาธเจ็บป่วยอยู่แล้วหายนะครับนะอันนี้เราก็จะหายเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นยันโบราณมาเรียกว่ายันเถาะนะครับหรือยันเทาะนะแล้วแต่อ่านไม่ใช่อ่านว่ายันเถาะนะเป็นยันโบราณที่เป็นการรวบรวมพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับนะเป็นยันเดียวเนี่ยนะครับรวบรวมทั้งหมดเลยนะครับนะมีแต่ยันโบราณยันทั้งขังทั้งนั้นเลยในนี้นะครับนะแล้วก็ ข้างรอบนอกเป็นหน้าเมตตาหน้าสีเจริญนะครับล้อมรอบดวงชะตาก็จะมีหน้ามาพระทะเป็นตัวแทนของธาตุทั้งสี่อยู่ในองค์พระนะครับก็จะมีคาถาพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับล้อมรอบปกปักรักษาดวงชะตานะครับเป็นยันอานิสงส์สูงมากท่านใดอยากเอาดวงเราเอาดวงคู่เอาดวงแฟนเอาดวงลูกมาอยู่ในยันนี้ก็สามารถทำได้หรือจะทำดวงเราเองได้นะครับนะเป็นการอุ้มชูดวงชะตาดวงความรักก็เอาดวงแฟนเข้ามาลงในนี้แล้วผมก็จะวาดอินทผาสบาทจันทร์องศาดาวเพิ่มเข้าไปนะครับหรือว่าจะทำดวงเราเดียวก็ได้นะครับนะแล้วแต่ขนาดนะนะท่านใดสนใจไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สองนะครับสวยๆแบบนี้เขียนด้วยมือทั้งหมดนะครับพร้อมฤกษ์มงคลชั้นสูงสวัสดีครับ